นี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมากินแซลมอนนะคะ
แซลมอนนะ แซลมอนซาซิมิ
ฮ่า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 
มา ใครอยากกิน ใครอยากกิน
นี่แม่เปิ้ลก็ต้องกินด้วยนะ
ต้องตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แม่เคยกิน
อันนี้คือ ครั้งแรก ครั้งแรกที่จะได้ลองกิน ซาซิมิ
แซลมอน
อะไร แซลมอน
แซลมอน แซลมอนแซลมอน
ขออนุญาตนะคะทุกคน
ว่ากำลังสบีสบีด้วยสบีด้วยไม่เอาไม่เอามาเอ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 าแม่วาซาบิ
อืม ดูสี สุดยอด
มาแล้ว
ส้มไหมล่ะ ส้มไหมล่ะ
บังหมดเลย
ครีใช่
บังแซลมอนหมดเลย
บางแซลมอน
อ่ะ
ยกขึ้นหน่อย ยกแซลมอนขึ้นหน่อย
แซลมอน
หลบๆหน่อยอ่ะอันนี้ผักผักผัก
แซลมอน
แล้วตะเกียบแม่
ใช่เหรอ
อยู่ไหน ตะเกียบน้องอันนู้น
เอาเลย เอาเลย เอาไป
อืม เฮ้เฮ้เฮ้เอาชิ้นเล็กๆก็ได้แม่
แสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้วแสง แสงเริ่มไม่ค่อยมีแล้ว
มา มันคือ
เอา
ครั้งแรก โอ้โหย
เอาเลยแม่เอาเลยอย่าจิ้มเยอะเดี๋ยวมันไต
ไม่เป็นไร ยอมได้
แสงไม่ค่อยพอละ
มา ครั้งแรกในชีวิตเลย
อร่อยนะ ทำหน้าอร่อยด้วยนะ ผัก
อืม
ผัก
อืม
ผัก
เออได้อยู่
ฮัก
ผัก
ฮัก เชื่อไว้ครับ
ไม่เอาอันนี้
ตะเกียบติดกัน
ได้ได้
ได้ ได้
โอ้ดูน้องทิวดู โอ้
นี่ ผักลงอันนี้
อืม
เสียงกบเสียงเขียดก็มา ครั้งนี้กินแซลมอนสดนะ ครั้งหน้าจะกินเขียดสดให้ดู
เกินไปไหม
<laughs>
มันจะดิ้นเข้าไปในคอเลย กระโดดเข้าไปในคอ
เอา กินเข้าไป อร่อยอร่อย โอ้ย
หืม
ถึงแม่
เดี๋ยวบอกเขา
เอา เอาเร็ว
ใครชอบ ใครชอบปลาส้ม
โอ้
เอา
ปลาสีส้ม
ยัดเข้า ยัดเข้า
ใส่ห่อหนึ่งมันแกะไม่ได้นะ
เออ
เนี่ย
วันนี้จัดเมนูแซลมอน
โชยุอะ
แสงก็ไม่ค่อยจะพอครับ มันมืดแล้วมันจะทุ่มแล้วเนี่ย อีกครึ่งชั่วโมงทุ่มแล้ว
ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สองอะนะ อืม
แม่ก็จะกินเป็น
ไม่ดีกว่า
แม่ผักกินอร่อยวะ
หืม
อร่อย อร่อย อืมขำแห้ง
มันเป็นไง ไหนอธิบายรสชาติให้ทุกคนฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อร่อย
น่าอร่อย
แม่
ไม่รู้รสชาติไงเหมือนกัน
สดสดไหม อืม
เป็นไงรสชาติ
ถ้าอร่อย
ไม่มี
อร่อยไหม
ถ้าเปิ้ลเน้นผักไม่เน้นปลานะจ๊ะ
เสียงเดียวแสงมันไม่พอ ถ้าแสงพอมันจะ
จากไม่พอไม่เป็นไรคนพอ
สีสวยเลย
อืม
แต่บรรยากาศข้างหลังก็ดีนะ
มันต้องกินกับนี้เนาะ
เริ่มมืดแล้ว
เนาะ
หวาน
มันตกหลุมมาแล้ว
อืม
ภาพก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับ
มันก็คือมันโดนตัวปลา
ภาพก็จะมืดหน่อย
อืม
เพราะเราไม่มีสปอตไลท์
โอเค get get <laughs> จะจ่อ
ตาย ยัง
เอออย่างนี้ได้ได้ได้โอเคนี่นี่ได้ได้อยู่
กล้องแล้ว
เนี่ยแต่เมื่อกี้
อืม
อืม
บอกไม่ได้นะ
อืมพอได้อยู่เอา นี่พอได้อยู่ แสงพอได้เอาแซลมอนเข้ามาใกล้ๆหน่อยเอาให้โชว์หน่อยเออนั่นแหละ
เป็นไง
อืม
ทนไหม ทนไหม
ฮะ
ไม่ทัน
อืมขยับ แสง
มาคน
มันต้องงี้ปะ
อืม
อืม
จะกินผัก
ทำไมอ่ะ อ๋อ
จะกินผัก
ดูแม่
ผักล้วน
แม่แม่แม่กินแต่มังสวิรัติ
อะไรเนี่ย
อืม เรามีแซลมอนด้วย
มันต้องอย่างนี้ห่อผัก
ให้เพื่อนกินมังสวิรัติ
รสชาติเป็นไง
แต่ว่ากะหรี่ก็แบบไม่ไม่รสชาติอะไรเลย
อร่อย
แซลมอนนอร์เวย์
แซลมอนนอร์เวย์
อร่อย ไหมแม่ อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
แม่คือแซลมอนสุกอยู่
อร่อย
อืม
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 อืม <laughs> บรรยายไม่ได้เลย ยังไง มันดี ไหม
เอาเข้าไปนั่ง
แปลกๆ
<laughs> อืม
ข้างหลังก็จะเป็นวิวทุ่งนานะครับทุกคน ข้างหลังเป็นวิวทุ่งนา
เป็นบ่อนะ
กิน
เป็นบ่อน้ำ
รัวๆ
หรือว่าไปเอา
<laughs> คำอธิบายไม่มี
ไปเอาน้ำก่อน
มีกางเต็นท์ด้วย มีกระท่อมปลายนาด้วย
พี่ปายกันไกลไหมแม่ด้วยลูก เอากิน
บรรยากาศดีครับตอนเย็นๆนี่ นี่ แสงไฟเรา
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลย
<laughs> แสงไฟเรา ไฟไม่ค่อยพอละ
อืม
ขอดูหน่อย
อร่อยนะน้ำจิ้มเนี่ย
อากาศดี
อืม
ไปนั่งไปนั่งกับคนอื่นด้วย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ อิ่มแล้วมันเพราะพี่ทิวกินเนื้อมาก่อน ขยับเข้ากล้องหน่อย
เนื้อมาก่อน
ขยับเข้ากล้องหน่อย เออ งั้นแหละ
เราจะกินยันอิ่มอ่ะเราก็
อืม
ป้า
จะไม่กินข้าวเลยไปอิ่ม
หนูก็จะไม่กินข้าวเหมือนกัน
แล้วกินหมดไหม
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้
หมดสิมันต้องหมดนะ
หมดก็หมดไม่หมดก็ไม่หมด
หนูกินทั้งหมดเลยผักอะ
นี่น้ำน้ำ น้ำ
เยี่ยม
ขายเก่ง แอบขาย
หนูอะ ความจริงแล้วแหละว่าจะเบียร์อะไรแบบนี้
อืม
อืมเนี่ยลองกินให้พี่ดูก่อนนะ
จริงปะ
เอา
ไหนขอลอง
เยี่ยม
น้องทิวบอกว่าอร่อย
ก็อร่อย
อืม ก็เลยต้องลอง
วาซาบิอร่อยดิ อร่อยแน่นอน
ใช่ไหม
อืม
อืมเปื้อนวาซาบิเลย
เอาเยอะหรือเอาน้อย หมดถุง
น้อย
หมดถุงแล้ว
ช่างเถอะ
อืม
จิ้มน้ำ
ภาพก็จะมืดนิดหนึ่งนะครับทุกคน
จิ้ม
หืมกลิ่น
จะมืด มิดหน่อย
นี่เนี่ย
กลิ่นวาซาบิมาแล้ว เออ
โอ
กิน้เยอะโอ้หิว
แปะเยอะมากเลย
ถ้าเอานี้ออกนี่มืดเลยนะ
ใช่
นอนได้เลย ถ้า ถ้าถ้าเอานี้ออกก็
อืม
เอาทีแล้วพี่อ่ะ
อืม
จิ้มตรงไหนก็ได้เหมือนกัน
อืม
อร่อยด้วย
อืม เอาโอเค เอาอีกคนละคำ อีกคนละคำพอละ
ชนเลย
เอายกโชว์ ชนพร้อมกัน
โอ๊ย
จัดเต็ม จัดเต็ม
จะเป็นวาซาบิ
ให้กล้องดูดิวด้วย ให้กล้องได้ดูด้วย
กระตุ้มก่อน
อ่าโชว์ โชว์
กระตุ้ม
ใส่วาซาบิด้วย
โชว์โชว์
เดี๋ยวไว้ก่อนนะ อืม ใส่วาซาบิด้วยอ่ะ
มองกล้องด้วยนะ เวลากินมองกล้องด้วย อ้าว เร็วเร็ว
แป๊บนึงแป๊บนึงไปเอาน้ำก่อน
อ้าว
ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว
เอามาเร็ว
เตรียมการเฮ้ยแล้วมันจะมาป้ายวาซาบิใส่หนูทำไมล่ะ
พาให้ แบ่งกัน
อ้าวยกขึ้น
อ่ะนะ
อ้าวกินเลยทีนี้ รอพี่ทิวหน่อย ยังคีบไม่ได้อ่า
ชนกันชนกัน
อ่า
เป่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
อ่าดูนะใครจะเก่ง
อืม
อืม อืม
อ่า
อืม
อร่อยใช่ไหม อ่า
อืม
เอาเอาโอเค ลาท่านผู้ชมไปแล้ว เร็วๆ มันมืดมากแล้ว บอกว่ามันมืดแล้วค่ะ เอาพูดที่ เอาเอาพูดที่
คิดคำพูดไม่ออก
เออเนาะ
ใครชอบคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ <laughs> กินแซลมอนครั้งแรกในชีวิตเลย แซลมอนซาซิมิอันนี้ นอร์เวย์เนาะ ความรู้สึกนะ บอกไม่ถูกเลยทุกคน แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ
อร่อย
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ
กินวาซาบิ
นี่น้องทิวโชว์เพียวๆ
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องรุ่งวรา family ด้วยนะคะ <laughs> วันนี้ค่ำแล้วพวกเราลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
ยังมืดเลยยังมืดเลย
ลาไปก่อนค่ะ
ดูวิวดูวิวข้างหลัง
มันไม่เห็นจะปี๊ดเลยนะ
อืม
ไม่เห็นปี๊ดเลย
วิวข้างหลัง
มันไม่ปิดแต่ว่ามันรู้สึกนะ
ดู
เนาะ